Safety Car ถูกใช้ในการแข่งขัน F1 เพื่อควบคุมความเร็วของรถในสนามให้ช้าลง เมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติแต่ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นต้องหยุดการแข่งขัน เช่น เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ต้องมีการเก็บเศษชิ้นส่วนหรือสภาพอากาศที่แปรปรวน เมื่อมีการตัดสินใจใช้ Safety Car นักแข่งทุกคนจะได้รับแจ้งให้ทราบและรถทั้งหมดจะต้องชะลอความเร็วมารวมกลุ่มกันหลัง Safety Car โดยรถคันแรกจะต้องมาอยู่หลัง Safety Car ในระยะไม่เกิน 10 ความยาวรถ และห้ามมีการ overtake หรือแซงกัน ระหว่างที่มีการใช้ Safety Car รอบการแข่งจะถูกนับเหมือนการแข่งปกติ และรถจะสามารถเข้า pit ได้ ซึ่งรถที่เข้า pit ระหว่างที่มี Safety Car จะได้เปรียบมากกว่าการเข้า pit ตอนปกติมากๆ เนื่องจากรถทุกคันต้องขับช้าทำให้การเสียอันดับในขณะที่เข้า pit น้อยลงกว่าตอนปกติมาก เมื่อมีการจัดการเคลียร์สนามเรียบร้อย Safety Car จะกลับเข้าไปยัง pit lane เมื่อจบรอบ และนักแข่งจะได้รับสัญญาณให้สามารถกลับไปวิ่งได้ด้วยความเร็วปกติ เมื่อเริ่มรอบต่อไป ในบางกรณีอาจจะมีการแจ้งให้ทำการ unlap คือให้รถที่ถูกน็อกรอบทำการแซงรถที่อยู่หัวแถวและ Safety Car เพื่อวนไปต่อข้างหลังอีกที ก่อนที่ Safety Car จะกลับเข้าไปใน pit lane เพื่อป้องกันไม่ให้รถเหล่านี้ขวางรถที่นำอยู่เมื่อการแข่งขันกลับมาเข้าสู่รอบปกติ นอกจาก Safety Car แล้วยังมี Virtual Safety Car ซึ่งจะถูกใช้เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงน้อยกว่า โดยจะไม่ได้มีรถออกมานำขบวน แต่จะให้นักแข่งทุกคนลดความเร็วลงเหลือเท่าที่กำหนด และไม่ต้องมารวมกลุ่มกันทำให้ระยะห่างระหว่างรถแต่ละคันก็จะอยู่ที่เท่าเดิม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่อง F1 เพิ่มเติมก็ฝากกดติดตามรอบรู้เรื่อง F1 แล้วผมจะเอาเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆกันอีกนะครับ